ห้าปีนะผมบอกเลยว่า ประเทศเราไม่ได้ถังแตก ประเทศเราไม่ได้ไม่มีตังค์นะแล้วก็จริงๆประเทศเราก็มีวินัยทางการเงินการคลังที่ค่อนข้างดีนะเทียบกับในหลายประเทศเงินคงคงเงินคงคลังอะไรเรามีค่อนข้างเยอะนะเงินทุนสำรองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ปัญหาคือว่าเงินที่มันซ่อนอยู่ที่อื่นน่ะ ที่ฐานะผู้แทนประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้เช่นเงินนอกงบประมาณหรือเงินกองทุนต่างๆที่มันถูกจัดสรรอยู่แล้วมากกว่าเงินภายในงบประมาณอยู่ประมาณสองเท่าจากสามล้านล้านแล้วจริงๆมันมีอยู่สิบล้านล้านเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่แก้กันที่ปัญหาโครงสร้างมันไม่ดึงเงินต่างๆเหล่านี้กลับเข้ามาอยู่ในระบบที่จะสามารถสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนผ่านผู้แทนของตัวเองได้เนี่ยผมคิดว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็คงจะต้องถูกค้างค้างต่อไปแล้วก็จะต้องถูกกล่าวอ้างว่าประเทศเราไม่มีเงินอยู่ต่อไปทั้งในความจริงแล้วเนี่ยเรายังมีเงินที่มันซุกซ่อนอยู่ในแต่ละพื้นที่อีกแต่ผู้แทนของประชาชนไม่สามารถเข้าไปบริหารจัดการได้
จริงๆต้องบอกนิดนึงว่าในกรรมาธิการสวัสดิการสังคมค่ะเรามีการพิจารณาเรื่องการปรับบำนาญพื้นฐานประชาชนไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่างที่พี่หมอบอกจริงๆเราไม่ได้ไม่มีเงิน เรามีเงินแล้วในรายงานฉบับนี้เราบอกหมดแล้วด้วยว่าแหล่งที่มาของเงิน อย่างไหนเอามาจากไหนเอามาทำอย่างไรจริงๆในกรรมาธิการเนี่ยเสนอไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาททั่วหน้าตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเราเสนอปรับเป็นว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเราคิดทุกอย่างมาให้หมดแล้วในรายงานเล่มนี้มีสรุปรายละเอียดทุกอย่างหมดเลยว่า งบประมาณจากตรงไหนบ้างที่จะเอามาทำได้แต่ว่ารายงานฉบับนี้ถูกเสนอไปแล้วอยู่ที่โต๊ะนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกเสนอมาเป็นปีแล้วด้วยค่ะของเราเนี่ยทำมาแล้วแต่ว่าทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยวราวุธตอนนั้นก็มีการพูดคุยกับทางกรรมาธิการว่า ทางกระทรวงเนี่ยมีความเห็นว่าจริงๆเนี่ยเรท หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยอาจจะยังไม่ทำไม่ได้เนาะเขาก็คิดค้นมาว่า หนึ่งพัน บาทเป็นเรทที่อาจจะเหมาะสมกับในห้วงเวลานี้ก็เลยถึงได้ทำหนังสือเสนอไปยังครม.ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมถึงเสนอ หนึ่งพัน บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่มีงบประมาณค่ะยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ไม่มีเรามีงบประมาณในการทำได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีจะเอาด้วยกับเราหรือเปล่า
คืออย่างที่พี่น้องเห็นแหละว่าคือขนาดจะแจกเงินดิจิมอนน่ะ นะ ใช้งบเท่าไหร่เป็นแสนแสนล้านน่ะถ้าจะทำอ่ะ ถ้ารัฐบาลถ้าฝ่ายการเมืองมันจะทำอ่ะ มันทำได้อยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าท้ายสุดจะทำหรือเปล่าเนาะคือถ้าเราเป็น อยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองที่มันเป็นระบบประชาธิปไตยแบบแข็งแรงแบบปกตินะ ไอ้พรรคการเมืองมาเสนอนโยบายใช่ป่ะแล้วเราประชาชนเราก็ดูแคตตาล็อกว่าเออไอ้พรรคกอไก่เสนอนโยบายนี้ ก็ดีนะไอ้พรรคขอไข่มาเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอยากได้นโยบายนี้ใช่ป่ะพรรคคอควายเสนอนั่นพรรคงองูเสนอนู่นนี่นั่นแล้วก็ดูแคตตาล็อกนโยบายเขาแล้วเราก็ไปเลือกไอ้พรรคที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากได้นโยบายนี้ นะ ไอ้พรรคการเมืองเนี่ยไอ้ผู้แทนประชาชนมันก็มีพันธกิจที่มันสัญญากับไว้กับประชาชนเขาเรียกว่าเป็นสัญญาประชาคมในการแถลงนโยบายถูกป่ะพอมันได้เป็นรัฐบาลมันก็ต้องมาแถลงนโยบายกับผู้แทนของพวกท่านคือสสรัฐบาลตั้งรัฐบาลเสร็จปุ๊บมาแถลงนโยบายกับสภาว่าจะทำอะไรบ้างตามที่ตัวเองได้หาเสียงไว้ใช่ไหมเออโดยหลักการมันควรเป็นอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่ามันไม่เป็นไง
อันนี้คือรายงาน
อืม
เรื่องของบำนาญพื้นฐาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้เลย
อืม
ว่าทุกอย่างรวบรวมไว้ให้หมดแล้วในนี้ในการจะปรับบำนาญพื้นฐานของผู้สูงอายุและผู้พิการในประเทศนี้ต้องทำอย่างไรเราเรามีให้หมดแล้ว
นะคือตอนนี้มันกลายเป็นว่านโยบายที่แถลงในสภาไม่ทำแต่ไอ้นโยบายที่ไม่เคยแถลงเลยดันอยากทำเช่นคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยนะก็งงงแปลกๆนิดนึงเมื่อกี้มีคุณพี่เสื้อสีเขียวน้ำทะเลยกมือเดี๋ยวโอเคเชิญครับ
ค่ะมีเรื่องจะถามเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการของประชาชน คือคนพิการกับบัตรคนจนนี่มันเกี่ยวข้องกันยังไง บางคนเขามีบัตรคนจนถึงจะได้เงินปรับขึ้นจากผู้ผู้คนพิการนะคะ ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนพิการแต่เขามีบัตรคนจนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อยากให้ชี้แจงให้ฟังหน่อย
โอเคขอบคุณครับอาจารย์ที่จะตึกเลยอ่ะเชิญอาจารย์หฤทัยเลยนะครับ
คือ
จริงๆหลักๆคือทำไมไม่รวมกันนะอาจจะไม่เป็นไรอาเชิญอาจารย์
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นของกระทรวงการคลังนะคะให้ให้กับผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าแสนต่อปีนะคะก็คือคนที่อยู่ใต้เส้นความยากจนทั้งหลายนะคะที่ที่มีการคำนวณมาแล้วโดยกระทรวงการคลังนะคะนั่นคือเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายประจำเดือนนะคะสำหรับคนพิการเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ของการพิจารณาประเมินความพิการเนี่ยค่ะค่อนข้างละเอียดเพราะเราใช้ประเมินความพิการโดยใช้หลักเกณฑ์ทางการแพทย์นะคะเช่นพิการเชิงประจักษ์เนี่ยต้องมีแขนขาดตั้งแต่ข้อมือขึ้นไปขาขาดตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปอันนี้เป็นเป็นเป็นรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะไม่ใช่คนพิการเสมอไปเป็นคนปกติที่มีรายได้ต่ำรายได้น้อยอยู่ชายขอบไม่มีที่ดินของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็คือทางรัฐนะคะคิดว่าถ้าเป็นคนพิการก็ควรจะได้เบี้ยความพิการทุกคนไม่มียกเว้นนะคะเบี้ยความพิการทุกคนตอนนี้ก็คือพัฒนามาตั้งแต่ห้าร้อยบาทเมื่อก่อนนู้นจนพัฒนาเป็นแปดร้อยบาทตอนนี้และอยากได้ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าตอนที่เราขอไป หนึ่งพัน บาทรอบแรกอะทางกระทรวงการคลังต่อรองมาว่าขอเฉพาะคนที่ เป็นคนพิการแล้วก็จนยากจนมีรายได้ไม่เพียงพอต่ำกว่าเส้นความยากจนให้ตรงนี้ก่อนได้ไหมนะคะเราก็ถึงยังไงก็ขอให้คนพิการได้ก่อนก็เอาตรงนี้มาด้วยกลายเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็พัฒนาว่าให้คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด มันเป็นคำของเราไงคะให้คนอายุต่ำกว่า สิบแปด ได้ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่ต้นนะคะแต่มันก็จะมีที่เป็นช่องว่างอย่างที่เรียนให้ทราบค่ะทั้งที่ความจริงแล้วตอนนี้คือผู้สูงอายุที่เป็นคนพิการมีจำนวนมาก หนึ่งจุดสาม ล้านคนในจำนวนนี้มีคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแปลว่าเป็นผู้สูงอายุที่ยากจนนะคะต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐด้วยแต่บางคนก็ไม่ได้มีความยากจนอาจจะเป็นข้าราชการบำนาญหรือว่าอะไรประมาณนี้อยู่ในคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นมันคนละความหมายและคนละหน่วยงานแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือรัฐพยายามช่วยเหลือผู้ที่มีความเดือดร้อนคนพิการที่อยู่ในภาวะยากลำบากค่ะไม่ทราบตอบชัดเจนหรือเปล่านะคะ
คือบัตรผู้พิการนี่ของพมเนาะ ส่วนสวัสดิการเนี่ยเป็นของกระทรวงการคลัง แล้วก็ผู้พิการอาจจะไม่ได้ยากจน หรือผู้ยากจนอาจจะไม่ได้เป็นผู้พิการก็ได้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกอันทุกบัตรอ่ะมันรวมฐานข้อมูลอะไรกันเนาะแล้วก็ประสานกันทางกรมการปกครองที่อาจารย์ว่าก่อนหน้านี้ได้มันจะดีมากเลยเนาะแต่ละคนจะได้ไม่ต้องมานั่งแยกนั่งอะไรกันอีกหลายๆอันนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงรับกันต่อไป แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทางอาจารย์อนุทัยเอ่อเปิดให้ผมดูเนาะเรื่องเมื่อกี้ที่ผมทวงถามเรื่องสิทธิ์ของผู้ชายในการลาคลอดอ่ะอาจารย์เปิดแล้วผมผมเห็นแล้วเออจริงๆเหมือนผมเคยเห็นมาก่อนด้วยลืมไปข้าราชการลาได้เหรอผู้ชายลาได้สิบห้าวันเออแต่สามสิบวันก็ได้นะแต่ต้องไม่รับตังค์อ่าแต่ฝั่งเอกชนไม่มีเอกชนคือเป็นหนังสือเป็นประกาศขอความร่วมมือไปเฉยซึ่งการขอความร่วมมือเนี่ยเรารู้กันอย่างดีกันอยู่แล้วว่าในสภาพบังคับที่มันไม่มีแบบนี้ในทางปฏิบัติมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรขึ้นนะครับผมคิดว่าก็เดี๋ยวคงได้ผลักดันกันต่อไปแหละนะเมื่อกี้แอบทราบมาจากท่านรัชนกว่ามีบอร์ดประกันสังคมก้าวหน้าอยู่ณที่นี้ด้วยนะไม่แน่ใจว่าฝากผลักดันผ่านประกันสังคมไปได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าทางผู้ประกันตนอ่ะอย่างน้อยนะผ่านผู้ประกันตนก่อนไม่ต้องเอาเอกชนโดยทั่วไปอ่ะถ้าฝั่งผู้ประกันตนมีสวัสดิการนี้เริ่มมีขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นนิมิตหมายเป็นก้าวที่มันพัฒนาขึ้นไปเยอะเหมือนกันเนาะไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อกี้ท่านราชนกจะว่าอะไรหรือเปล่านะครับเชิญครับ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเรามีกฎหมายในเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิของการลาคลอดที่ผ่านในสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วในการเพิ่มสิทธิ์วันลาคลอดจากเดิมเนี่ยน่าจะเป็น เก้าสิบ วันของเดิม ปัจจุบันสภาผู้แทนราษฎรที่เราพิจารณากันไปเนี่ยเรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ว่าอันนี้ก็คือของของฝั่งผู้หญิงอยู่ดี แต่ว่ามีการผ่านการพิจารณาในขั้นของสภาสสไปแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวอาจจะต้องส่งต่อไปที่สวผ่านผ่านทางท่านสวอีก ก็ฝากทุกท่านติดตามต่อ แต่ว่ายังไงคิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันได้แน่นอนค่ะในเรื่องนี้ก็ทั้งสสในสภาทั้งหมดก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ
ซึ่งตัวเลขเนี้ยเอาจริงบอกตรงนะ ฐานความคิดมาจากไหนวะ คือไอการลาคลอดเนี่ยหนึ่งเลยนะมันควรเป็นฐานความคิดมาจากทางการแพทย์ใช่ปะผมเนี่ยเป็นคนทำนโยบายสาธารณสุขนะของพรรคเนี่ยผมเสนอหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ฐานความคิดผมคืออะไร ฐานความคิดผมคือนมแม่ ถูกปะนมแม่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน แล้วก็พัฒนาก็คือหกเดือนน่ะแล้วก็พัฒนาการของเด็กในช่วงแรกก็คือหกเดือน แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยควรให้มันแบ่งกันได้ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยนะจะเป็นแม่คนเดียวก็ได้ หรือจะสลับกันเอาแม่ไปทำสามเดือน แล้วก็ปั๊มนมตอนคืนไม่รู้อีกตอนกลางวันก็ฝากพ่อเลี้ยงสลับกันคนละสามเดือน สลับกันเดือนเว้นเดือนอะไรกันอย่างเงี้ยให้เขาบริหารจัดการได้ เพราะยังไงมันก็ครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว เพื่อยิ่งส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้น ถูกปะเมื่อวานผมเห็น Facebook มีคนโพสต์ว่าบ้านไหนเนี่ยได้ผัวมาช่วยเลี้ยงลูกด้วยเนี่ยนะเรียกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มีคนเข้ามาบอกฉันก็ถูกฉันก็ถูกฉันก็ถูกผมก็เลยแคปโพสต์เนี่ยส่งให้เมียด้วย ว่าเองก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน <laughs> นะแต่ว่ามันก็เป็นเพื่อการส่งเสริมสถาบันครอบครัวอย่างที่ผมว่าไปเนาะแล้วมันก็มีฐานความคิดอยู่บนทางการแพทย์เนาะแต่ไอ้สี่เดือนเนี่ยไม่รู้มาจากไหนวะแต่ถ้าถามว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีถูกไหมจากสามเดือนขยับเป็นสี่เดือนในอนาคตมันก็อาจจะถูกขยับเป็นห้าเดือนอาจจะขยับเป็นหกเดือนก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นนโยบายที่ผมคิดที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ยผมเอาหกเดือนเลยแล้วก็แบ่งกันนะผู้ชายผู้หญิงในสามเดือนหลังอ่ะอาจจะได้เงินเดือนไม่เต็มหรือว่าอาจจะไม่ได้เงินเดือนก็ได้แล้วแต่สิทธิ์ของเขาแต่เขาจะต้องมีสิทธิ์ในการลาเขาต้องไม่ถูกไล่ออกอ่ะเอางี้แล้วกันถูกไหมไม่ใช่ว่าแบบอยู่ได้สามเดือนหรือสี่เดือนแล้วต้องการเลี้ยงลูกต่อขนาดกูไม่เอาเงินเดือนนะมึงยังจะไม่ยอมอีกเหรอนายจ้างจะไล่กูออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่ามันก็เป็นรายละเอียดที่สำคัญแล้วก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในประเทศคือทรัพยากรมนุษย์คือคนและปีนี้ปีที่ผ่านมาคนตายมากกว่าคนเกิดแล้วในอีกยี่สิบปีมีการทำนายทางสถิติแล้วว่ากราฟมันจะตกลงประชากรไทยจะเหลือแค่ประมาณสี่สิบล้านคนในยี่สิบปีซึ่งก็อันตรายแล้วในอีกในอีกแค่ไม่กี่ปีนะผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้สามหรือสี่ปีอะประเทศเราก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ คือมีผู้สูงอายุเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร แล้วท่านลองคิดดูนะ ในเชิงบริหาร ในเชิงประชากรศาสตร์ ในอีก ยี่สิบ ปี ประชากรเราเหลือ สี่สิบ ล้าน เป็นผู้สูงอายุปาไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเกิดใหม่แทบไม่มี ไอ้คนยุควัยทำงานเนี่ย มันจะทำยังไง มันจะแบกรับยังไง ประชากรเหลือลดลง เป็นผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ผลผลิตของประเทศชาติมันจะมาจากไหน และไอ้คนที่เป็นวัยทำงานมันต้องแบกใคร มันต้องแบกทั้งผู้สูงอายุด้วย แล้วมันก็ต้องแบกทั้งไอ้เด็กเกิดใหม่ด้วย ถูกไหมฮะ อันเนี้ยอันตรายมาก และประเทศเรายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับปรุงทางโครงสร้าง เพื่อจะรองรับสังคมที่ผมว่านี้ ท่านอาจจะมองว่า ยี่สิบ ปีมันนาน แต่จริงๆมันไม่นานเลย ยี่สิบ ปีเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยกับชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้นานขนาดนั้น และถ้าเทียบกับอายุของประเทศชาติเนี่ยมันยิ่งไม่ได้นานเลยนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เตรียมการในสิ่งเหล่านี้เลยนะก็เป็นประเด็นที่สำคัญมากเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยตระหนักเรื่องพวกนี้ไว้เนาะ คิดเอาไว้ แล้วก็พวกท่านเนี่ยมีลูกหลานน่ะ เราอ่ะโอเค บางท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย ฉันอายุเยอะแล้ว ฉันคงไม่ได้รับผลกระทบอะไรแล้ว แต่เรามีลูกเรามีหลานใช่ไหม เราจะปล่อยให้สังคมเนี่ยมันจะไปกดทับ หรือต้องให้ลูกหลานเรามาแบกรับโดยที่เราไม่ไม่ช่วยเหลือไม่ช่วยทำอะไรเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหนึ่งในหน้าที่ของพลเมืองนะ อันหนึ่งก็คือการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในทุกระดับ ไม่ใช่แค่สสอย่างเดียว เลือกสจงสจเลือกเทศบาลอบตอะไรเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องแข่งขันนะ แล้วหลายหลายคนชอบบอกว่า อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน อันนี้ผิด ผิด เพราะเลือกตั้งไม่ใช่สิทธิ์นะ เลือกตั้งเป็นหน้าที่นะ หน้าที่กับสิทธิ์ไม่เหมือนกันนะ สิทธิ์คือท่านเลือกที่จะทำได้ ถ้าไม่ทำไม่เป็นไร อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ แต่การเลือกตั้งไม่ใช่ การเลือกตั้งคือหน้าที่ หน้าที่แตกต่างกับสิทธิ์ก็คือ หน้าที่ถ้าคุณไม่ทำมีบทลงโทษ คุณทราบไหม ท่านทราบไหมว่าถ้าท่านไม่ไปเลือกตั้งอ่ะ ท่านถูกลงโทษอะไรบ้าง มีสสหลายคนนะ โดนร้องว่าไม่ได้ไปเลือกตั้ง พลาดการเลือกตั้งนู้นเลือกตั้งนี้ โดยเฉพาะพวกท้องถิ่นเนี่ย ลืมหรือไม่รู้เรื่องบ้าง เพราะเลือกตั้งท้องถิ่นแม่งเยอะเหลือเกิน ถูกไหม ท่านถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครทางการเมือง ถ้าท่านโดนโทษฐานนู่นนี่นั่นท่านไปถึงถูกตัดสิทธิ์ในการลงคะแนนถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมถูกตัดสิทธิ์ในการที่จะดำรงตำแหน่งต่างๆถูกไหม เพราะกฎหมายถือว่าเอ้าในเมื่อหน้าที่พื้นฐานไงแค่ไปกา ไปกาเลือกคนน่ะท่านยังไม่ทำเลย แล้วตอนหลังจะมาบอกว่าฉันจะเป็นนั่นฉันจะเป็นนี่หยุดไม่ต้องเลย เพราะแค่หน้าที่ที่คุณจะไปเลือกคนอื่นคุณยังไม่ยอมทำนะเพราะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้นะว่า สิ่งหนึ่งที่พวกท่านจะทำได้นะท่านอาจจะไม่ได้ลงสมัครสสหรอกท่านอาจจะไม่ได้ลงสมัครอบจหรอกท่านอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำชุมชนไปต่อล้อต่อเถียงไปเรียกร้องสิทธิ์ของใครหรอก แต่หน้าที่ที่สำคัญณเวลาที่ท่านต้องทำก็คือหน้าที่ของการไปกา เลือกผู้แทนของท่าน ตามที่ท่านเนี่ยเห็นว่าเหมาะสมนะครับเมื่อสักครู่นี้มีคนยกมือ
ค่ะ
โอเค เชิญครับ
อ่าใคร
ค่ะ
นี่นี่
ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้ก็เป็น กรรมาธิการที่ดีนะคะ มีความรู้แล้วก็ได้รับความรู้ประโยชน์สูงสุดเลยวันนี้ที่จะไปดูแลในพื้นที่นะคะ วันนี้มา อยากจะถามอาจารย์นะคะ หฤทัยนิดนึงว่าการที่เป็นผู้พิการเนี่ยค่ะทางสายตาพอดีดิฉันได้รับเคสมาจากจากเด็กสามขวบอะค่ะ สายตาพิการข้างหนึ่ง ก็ ผู้ปกครองอยากทราบว่าทำไมเขาไม่ได้บัตรคนพิการแต่ว่าก็หมอก็วินิจฉัยให้เขาแล้วแหละว่ามันอีกข้างหนึ่งมันสามารถมองเห็นก็เลยไม่เป็นผู้พิการเรื่องนี้ค่ะมีประชาชนก็ส่วนมากที่ไม่รู้นะคะและคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ได้บัตรสวัสดิการของคนพิการ อยากจะถามอาจารย์ว่าพอจะผลักผลักดันสิ่งเหล่านี้ค่ะเรื่องพวกนี้ให้เขาไปเป็น ไปได้รับบัตรคนพิการได้ไหมเพราะว่าเงินแปดร้อยบาท มี มีความหมายกับเขาครอบครัวเขามากขอบคุณค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือว่า ตาบอดหนึ่งข้างเนี่ยปัจจุบัน ไม่เข้านิยามเป็นผู้พิการอ่าทางพม.ว่าไงบ้างประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์เชิญครับ
ค่ะก็คือ